สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีคำนวณค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่กันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Propso จากนั้นนะครับ ให้พิมพ์ค้นหาห้องที่เราต้องการเช่าอยู่นะครับ ในตัวอย่างนะครับ ผมจะเลือกเป็นแอตตันจุฬาสีลมนะครับ แล้วทำการเลือกเป็นประเภทเช่านะครับ จากนั้นกดค้นหา พอลูกค้าได้ห้องที่ต้องการจะเช่านะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ห้องนะครับ จากนั้นนะครับ มาที่หัวข้อค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่นะครับ กดไปที่ปุ่มลูกศรลงนะครับ ห้องนี้นะครับ สัญญา หนึ่ง ปี ค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่ หกหมื่นสี่พัน บาท ประกอบไปด้วยค่าประกันความเสียหาย หนึ่ง เดือน สามหมื่นสองพัน บาท ค่าเช่า หนึ่ง เดือน สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ เรามาดูสัญญา หก เดือนกันนะครับ คลิกที่ราคาของสัญญา หก เดือนนะครับ จากนั้นนะครับ เว็บไซต์จะทำการ refresh นะครับ สัญญา หก เดือน ค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ประกอบไปด้วยค่าประกันความเสียหาย หนึ่ง เดือน สามหมื่นห้าพัน บาท ค่าเช่า หนึ่ง เดือน สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สัญญา สาม เดือน ค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่ แปดหมื่นหกสิบหก บาท ประกอบไปด้วย ค่าประกันความเสียหาย หนึ่ง เดือน สามหมื่นแปดพัน บาท ค่าเช่า หนึ่ง เดือน สามหมื่นแปดพัน บาท และตั้งแต่สัญญา สาม เดือนลงไปนะครับ จะมีค่า Service Charge เพิ่มขึ้นมา Service Charge ของห้องนี้นะครับ สี่พันหกสิบหก บาท สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเช่าเดือนแรกบวกด้วย แวต นะครับ สัญญา หนึ่ง เดือน ค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ บาท ประกอบไปด้วยค่าประกันความเสียหาย หนึ่ง เดือน สี่หมื่น บาท ค่าเช่า หนึ่ง เดือน สี่หมื่น บาท และ Service Charge สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาท สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเช่าเดือนแรกบวกด้วย แวต เป็นยังไงกันบ้างครับ เว็บไซต์ Propso มีค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่ให้ดู ลูกค้าสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่ได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ